พอหันหลังก็ก็เลย
คุณบุญอายุเท่าไหร่
ผมว่านะ
ค่ะ
ถามหาไอ้เอ๊ะไอ้อีทมันไปไหนวะเนี่ย
อืม
รู้จักอีทเหรอ
รู้จัก
ใครอะอีทอะคะ อีทคือใครคะอีทอะอีทคือใครคะคุณบุญ
นี่นะหันหลังมาแล้วก็ยังจะแทง
อ๋อยายแสงนี่ใครยายแสงอะ
แต่แสงเนี่ย
ค่ะ
แต่แสงนี่ก็
เป็นใครคะยายแสง
อืม ช่วยเป็นใช่ของเราแล้ว
ถามดิไปไหน
อ๋อ
โกโกถามดิยายแสงไปไหน
ยายแสงไปไหนคะยายแสงอ่ะ
อยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านขายของหรือเปล่าขายกล้วยไหม
ขาย
อ๋อเอาแล้วใคร
ไม่ไปไหนอะ
ใครดูแลคุณบุญนะคะ
เขาก็ได้แต่เขา
คุณบุญโคชเสนีน่ะ
น่ารักนะ
อ๋อคุณบุญมีลูกไหมคะ
ลูกอ่ะ
เออ
ลูกผมว่ามันไม่ไม่ให้ตายแล้วนะ
เอ้า
แต่มันตายไปซะแล้วเลยบอกแม่
เอาแล้วมีลูกกี่คนคะคุณบุญ
ฮะ
คุณบุญมีลูกกี่คน
โอ้
คุณบุญนี่เป็นคนที่หล่อมากรู้ไหมคะ
นึกไม่ออกอ่ะ
เออ รู้แล้ว
เนี่ยจำได้ไหมคะ คนเนี้ยใครคนเนี้ย
ฮะ
คนเนี้ยใครจำได้ไหมเนี่ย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 ใครพ่อต้องมาใกล้ๆ
รู้เรื่องแล้ว
รู้บอกดิหล่อไหมคนเนี้ย
อืม
หล่อไหม
อ๋อ
ใครอ่ะ
อ่า
คนนี้คือใครอ่ะ
ใช่
ใครคะ
ใช่
คุณบุญ
ใช่
ใช่ไหมคุณบุญโคชเสนีหรือเปล่า
อืม
อันนี้หลานกบ
แม่ แม่แอนบอกว่าให้เอาเข้าตู้
เนี่ย
ใช่ไหมกบไหม
เย็นฟรีซเลย เวลาจะกิน
เนี่ยเหรอ
ไอ้กบเนี่ย ที่บุญเลี้ยงมาเนี่ยไอ้กบเนี่ยมาแล้วข้าวมาแล้ว
เออ
โอ้ยผม
อันนี้ของพ่อพ่อ.